โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการมาแกะกล่อง แล้วก็ รีวิวสินค้า Fujifilm Instax Link Wide เป็นสมาร์ทโฟนปรินเตอร์นะครับ กับขนาดไซส์ฟิล์มขนาดกว้างกว่า ปกติเนี่ยก็จะเป็นพวก ฟิล์มโพลารอยด์มินิก็คือจะเป็นไซส์ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกระทัดรัด แต่ครั้งนี้จะเป็นตัว Link Wide นะครับ เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ก็คือเหมือนเอามินิ2อันมาต่อกัน แกะกล่องออกมาก็จะเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวใบรับประกัน ส่วน อันนี้ก็จะให้มาเป็นสาย มินิ USB นะครับ แอบน่าเสียดายนิดนึง ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็น Type C ได้แล้ว เนื่องจากการชาร์จไฟเร็ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าใช้งานได้สะดวก ส่วนชิ้นนี้จะเป็นตัว ฐานเอาไว้ตั้งเจ้าเครื่อง ปริ้น Link Wide ตัวนี้ แกะออกมา แล้วก็จะมีตัว อันนี้รู้สึกจะเป็น เป็นสายคล้องนะครับ เอาไว้ ติดกับเจ้าตัวเครื่อง เอาไว้ห้อยได้ ถือเวลาถือแล้วก็ใช้สายคล้องเนี่ยฮะจับเอา ถัดมาก็จะเป็นตัวเอกสารรายละเอียด คู่มือเนี่ยครับไซส์มันจะประมาณนี้ ตัวปรินเตอร์ออกมาแล้ว ตัวฟิล์มตัวปริ้นออกมาแล้ว สินค้า เพิ่งจะเปิดตัวไป เมื่อช่วงต้นปี 2022 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในรายละเอียด คู่มือ น่าเสียดายไม่มีภาษาไทย คงไม่ได้คิดจะเจาะตลาดไทยเต็มตัว แล้วก็รายละเอียด ของตัวเครื่อง อ่ะ เรามา ดูเจ้าพระเอก ตัวเครื่อง Fujifilm Instax Link Wide ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีครับ ตัวเครื่องก็ขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หน่อยๆ วัสดุพลาสติกทั้งหมดนะครับ ไม่มีเป็นอลูมิเนียมอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นปุ่มเปิด พอเปิดออกมาก็จะมีไฟติดที่ปุ่มนี้ แต่เนื่องจากเรายังไม่ได้ชาร์จ และอันนี้ก็จะเป็นตัวกลักใส่ฟิล์ม เห็นไหมครับว่าช่องใส่ฟิล์มของ Link Wide จะใหญ่กว่าพวก มินิ Link ทั้งหมด ก็มีประมาณนี้นะครับในกล่อง ตัวเครื่องสายชาร์จ สายคล้อง แล้วก็แท่นวางพลาสติก ผมซื้อเครื่องสีดำมานะครับ รายละเอียดบนกล่องก็จะมีการให้แบบ ต้องดาวน์โหลด Instax Link Wide App นะครับ เป็นแอปเฉพาะของเจ้าเครื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วตัวแอปเนี่ยก็มีความสามารถในการ ทำงานกับเจ้าตัว Link Wide ได้เป็นอย่างดีผ่าน สัญญาณ Bluetooth ก็ทำการโหลดเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ แอปไม่ได้ใหญ่มาก ก็สามารถปรับแต่งสี แล้วก็ตามคุณสมบัติที่แจ้งไว้ มีการใส่ QR code เพื่อให้ สแกน ไปเว็บไซต์ สแกนเป็นไฟล์เสียง รวมถึงสแกนไปที่สถานที่ที่เราถ่ายรูปนั้นได้ ในการที่เราจะสร้างติดแท็กเข้าไปใน USB เข้าไปใน QR code นั้นๆนะครับ ก็ต้องมีการยอมรับ อันนี้ก็จะเป็น guideline คร่าวๆนะครับ ว่าตัว instax Link Wide มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ สร้างสรรค์ผลงานก่อนจะพิมพ์ได้หลากหลายมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเจ้าตัว แอป แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยฮะมันสามารถทำอะไรออกมาได้บ้าง หลังจากที่ ลงแอปพลิเคชันบนมือถือเรียบร้อยแล้วก็ทำการ ต่อเข้ากับ power bank เลยครับ ขี้เกียจลากสายไฟ ก็ทำงานได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไฟเยอะ ก็แค่ทำให้มันติด แล้วก็ใช้ไฟจาก USB เลี้ยงไปเรื่อยๆ ทำการ pair นะครับ ก็คือกดค้างฮะ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ตรงปุ่มที่เรากดไปก็จะแสดงสถานะเป็นไฟสีลุ้งๆ วุบวับวุบวับ ที่มือถือเจอ ก็กด pair เลยครับ กดจับคู่มันเลยครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ก็ทำการ จับคู่ อนุญาต นี่ หน้าตาแอปก็จะปรากฏออกมาเป็นแบบนี้ ใช้งานง่ายครับ ในการที่เราจะเลือกรูปที่จะพิมพ์ออกมาได้เลย ปรับแต่งรูปได้ ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดแมนนวลนะครับ การตั้งค่า ต่างๆ ก็ลองตั้งค่าดู ไม่ได้ยากครับ ง่ายๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ เพราะว่าณวันที่ถ่ายวิดีโออยู่กับวันที่บันทึกเสียงเป็นคนละวันกัน <laughs> วันนั้นแค่แกะถ่ายอย่างเดียวครับ เพราะว่าทำที่ออฟฟิศ โดยรวมเมนูไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ เข้าใจได้ง่ายๆมาก ไม่ยุ่งยาก ใครๆก็ทำได้ ผมเชื่อ ถ้ามาถึงขนาดมีสมาร์ทโฟนขนาดนี้แล้ว การเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธไม่ได้เป็นปัญหาแน่นอนครับ ใช้งานง่ายๆแล้วมันก็จะมีความสนุกตรงนี้แหละครับ การปรับแต่ง การใส่ภาพ การพิมพ์ ก่อนจะพิมพ์เราต้องทำอะไรได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นการ เหมือนเราเขียน แล้วก็เอาตัวที่เราเขียนเนี่ยครับมาไว้บนภาพได้ด้วย อันนี้เจ๋งแต่ยังไม่ได้ลอง เบื้องต้นเดี๋ยวผมขอลอง ทำแบบง่ายๆก่อนเลยก็คือสั่งพิมพ์ ภาพ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกเฟรมนะครับ ว่าอยากได้ธีมแบบไหนธีม Happy Birthday ธีมสนุกธีมท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าแบบธรรมดาก็คือเนี่ยครับมันก็จะเข้ามาที่อัลบั้มรูปของเรา เราก็เลือกรูปเลยครับว่าเราอยากจะปริ้นรูปอะไร เบื้องต้นเนี่ยลองปริ้นให้ดู ลองจัดการให้ดูนะครับอ่ะผมก็เลือกรูปรถมาเนี่ยครับ สามารถขยับได้ขยายได้ zoom out zoom in ได้หมด adjust สีได้เนี่ยครับ ขยับได้ แล้วก็มีฟังก์ชันในการตกแต่งภาพ ทั้งใส่สติกเกอร์ใส่ข้อความนะครับอันนี้เป็นการปรับสีเห็นไหมครับ ซึ่ง ความคมชัดมันจะ คมกว่าการถ่ายด้วยกล้องโพลารอยด์ปกติแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นการดึงไฟล์ ดิจิตอลนะครับมาปริ้นเป็นเครื่องปริ้น ก็ตัว แต่ใช้ฟิล์มโพลารอยด์ก็คือการฉายแสงลงไปเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าการที่จะ ใช้กล้องเพราะกล้องเนี่ยมันต้องผ่านเลนส์ผ่านรูรับแสงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการทดสอบใส่ QR code นี่เป็นไงล่ะพอปริ้นออกมามันก็จะมี QR code นะครับเราก็สามารถปรับแต่งได้ว่าจะให้สี QR code เป็นสีอะไร พอคนที่ได้รูปภาพนี้ไปหรือแบบเห็นรูปภาพนี้เห็น QR code นี้สแกนปุ๊บมันก็จะไปตามเว็บไซต์ที่เราใส่ไว้ใน QR code นี้ เรียกว่า ทำเป็นเหมือนนามบัตรเฉพาะยังได้เลยนะครับ เอาไว้แจกจ่ายอะไรเงี้ยแต่จะเป็นนามบัตรที่ค่อนข้างราคาแพงนิดนึงอันนี้ก็เป็นการทดสอบใส่เสียง เดี๋ยวลองใส่เสียงดูนะครับ
สวัสดีครับ BoyJoyRun.com ครับผม
ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมเสียงไม่มา อ๋อ ลืมเปิดเสียง
สวัสดีครับ BoyJoyRun ครับผม
พอดี ไป
สวัสดีครับ BoyJoyRun ครับผม
มาแล้วเสียงมาแล้ว เมื่อกี้มันแพ้กับตัว AirPods อยู่
สวัสดีครับ BoyJoyRun ครับผม
นอกจากที่เราจะใส่เป็นเว็บไซต์ได้นะครับเราก็สามารถบันทึกเสียงเนี่ยครับลงไปใน QR code นั้น เท่ากับว่า ตอนคนที่ได้เห็นรูปนี้แล้วก็สแกน QR code เนี่ยครับมันจะ pop up เป็นหน้าเว็บแล้วก็เนี่ยให้เรากดฟังได้
สวัสดีครับ BoyJoyRun ครับผม
แล้วก็สามารถเซฟ ลงเครื่องของคนที่สแกนได้ด้วย อันเนี้ยคือดีงามมาก ชอบมาก เอาไว้ ส่งหาคนรัก เอาไว้ส่งหาเพื่อนสนิท หรือว่าเอาไว้ส่งแบบPresentation อะไรที่แบบเก๋ๆอย่างเงี้ย แจ่มมากเลยครับ นี่ครับ เราก็สามารถใส่ ตัวอักษรได้ ใส่ทับลงไปเลย อย่างนี้ แต่ระหว่างที่ลองเล่นอยู่ครับ ผมก็ลืมไปว่าผมยังไม่ได้ใส่ฟิล์ม ก็เดี๋ยวจะ ลองทำการใส่ฟิล์ม อันนี้ลืมจริงๆ เบื้องต้นก็ลองทดสอบดูครับว่าการใช้งานมันทำอะไร ไม่ยากครับ คำๆเล่นๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็โอเคเลย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะลองเอาฟิล์มมาใส่ ฟิล์มก็ซื้อแบบเป็น แพ็คคู่ครับ กล่องนึงได้2ห่อ ห่อหนึ่งมี10ลูก ตกแล้วก็ใบละ30กว่าบาทนะครับ ลูกหนึ่งถ้าปริ้นออกมา แล้วแต่โปรโมชั่นฟิล์ม พอดีซื้อจาก Big Camera มา มันเป็นโปรโมชั่นว่าซื้อกล่องนี้มัน เหลือประมาณ เท่าไหร่นะ600 700กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย คือเฉลี่ยแล้วประมาณลูกละ30บาทครับ เนี่ยครับ มันก็มี mark บอกให้เราใส่ฟิล์ม ใส่ไปปิดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เครื่องก็จะทำการ ดีดตัวฝาปิดออกมาอัตโนมัติ แค่นั้นเลย ทีนี้ก็พร้อมพิมพ์แน่นอนแล้วครับ แล้วก็ในแอปก็จะบอกสถานะนะครับ ว่าตอนนี้มีภาพทั้งหมดอยู่10ภาพ นี่ครับ ลองดู นี่เห็นไหม 10/10 ก็คือเรายังไม่ได้ปริ้นเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปทั้งหมด10ภาพ ทีนี้ก็จะลอง ทดสอบปริ้นจริงๆแล้ว มาดูกันครับ นี่ เราสามารถ ทำหลายภาพในหนึ่งการพิมพ์ได้ด้วย เอารูปลูกชายมาลองเลยครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายไม่ได้ยาก คนที่ถนัดแอปตกแต่งภาพเนี่ย รับรองสนุกแน่นอนครับ มันทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ เสร็จแล้วก็ลองใส่ QR code ไปที่ ผมลองเลือกเป็นเว็บไซต์ ก็พิมพ์เว็บไซต์ที่เราอยากให้ไป ก็ครั้งนี้ก็พิมพ์เป็น boyjoyrun.com เนี่ยครับ พอคนสแกนมาก็จะเจอเว็บไซต์เรา ผมว่ามันเท่ดี มันดูมีอะไรมากกว่าภาพถ่ายปกติอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกจัดวางได้นะครับ ว่าอยากให้ QR code นี้อยู่ตรงไหน แต่เราก็เลือกสีของ QR code ได้ด้วย ว่าอยากให้เป็นสีโทนน้ำเงิน หรือโทนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย โทนเขียว ปรับแต่งได้หมด แล้วก็สามารถที่จะ ใส่ฟิลเตอร์ ในแต่ละรูปก็ได้ อยู่ที่การจัดการของเราเลยนะครับ ในนี้ก็ไปลองใส่ข้อความใส่เทคนี่ ใส่ชื่อลูกชายเลยครับ น้อง ณรรณ แล้วก็เลือกได้วางได้ด้วยว่าจะวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เลือกแบบฟอนต์ก็ได้ อยากได้ฟอนต์แบบไหน สีฟอนต์อะไร คือ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายครับ ไม่ได้ยุ่งยาก ชอบ ตรง ความคมชัด ของ ฟิล์มที่ออกมาเนี่ย ต้องบอกว่าปกติก่อนหน้านี้ถ่ายกล้องโพลารอยด์มา บ่อยๆเนี่ย จะรู้ได้ว่ากล้องโพลารอยด์นะครับ มันจะมีความ นัวๆของฟิล์ม ถ่ายออกมามันก็จะมีแบบขอบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ และด้วยความที่เวลายิงอ่ะยิงถ่ายภาพอย่างเงี้ยฮะ มันก็ต้องยิงแฟลชออกไป มันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยครับ จะไม่ค่อยชัด แต่ทีเนี้ยเป็นการพิมพ์แล้ว แต่พิมพ์บนฟิล์มโพลารอยด์เนี่ยครับ กดพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บ ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ 10-20 วินาทีต่อการพิมพ์ 1 ภาพ ประมาณนี้ ระหว่างนี้มันก็ transfer ข้อมูลเข้าไป เพราะว่าไหนจะต้องรูปถ่ายไหนต้อง QR code อะไรพวกนี้ครับ มันก็ทำการ generate up เข้าระบบ เนี่ยครับ ตอนพิมพ์ออกมาเนี่ยไม่นาน เสร็จแล้ว พิมพ์เสร็จแล้ว ก็รอ ระหว่างรอให้มันขึ้นก็ใช้เวลาประมาณ นาทีหนึ่ง ลองมาดูครับ ผมเร่ง speed เวลาให้มันเร็วขึ้นนะครับ จริงๆ น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีถึง 3 นาที ในการที่จะให้ภาพเนี่ยฮะมันปรากฏชัดเจนออกมา จะสังเกตได้นะครับว่า ภาพ ชัด มาก ค่อยๆ ชัดขึ้น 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 อาจจะมี เรื่องความคอนทราสต์ของสี ไม่เหมือนหน้าจอ แต่เรื่องของความคมชัดเนี่ยบอกเลยว่าคมชัดมาก คมชัดสุดๆ ดูใกล้ๆครับ และขนาดกำลังดีเลยครับ ขนาดนี้ผมว่าเป็นขนาดที่แบบ สวยงาม ดีกว่าขนาดเก่าที่เป็น mini Link ขนาดนั้นมันจะเล็กเท่ากับครึ่งหนึ่งของขนาด wide นี่ครับ ก็เดี๋ยวลองสแกนให้ดูนะครับว่าพอเห็นสัก QR code บนรูปปุ๊บสแกนมา เนี่ยครับ ก็ขึ้นเลยครับ เป็นเว็บไซต์ที่เราใส่ไว้ใน QR code นี่ บอกแล้วว่ามันดีงามจริงๆ กับการ ทำ QR code บนรูปถ่ายแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งนะครับ เอาไว้ตั้ง ประมาณอย่างนี้ เพื่อที่ให้ปริ้นออกมาได้ จะตั้งก็ได้ จะไม่ตั้งก็ได้ แล้วแต่ แต่ระหว่างพอดีผมตั้งให้ดูไม่ได้ เพราะว่า ชาร์จแบตเตอรี่บน power bank อยู่ ก็ประมาณนี้ครับกับ Fuji Instax Link Wide